สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม FC ทุกท่านพบกับ SEVENONE ONLINE กับผมโบ๊ท Thanarat Penjan นะครับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องดอกยางครับว่าดอกยางแบบไหนควรใช้กับสนามดินแบบไหนบ้างนะครับคลิปนี้ก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้เรื่องยางนะครับแล้วก็กำลังจะเปลี่ยนยางหรือว่าจะใช้ยางไปแข่งสนามต่างๆนะครับ แล้วก็สนามที่ตัวเองซ้อมอยู่นะครับยังไม่รู้ว่าควรใช้ยางแบบไหนวันนี้ก็จะมีข้อมูลมานำเสนอแล้วก็เป็นความรู้นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากดันลอปนะครับก็เป็นสปอนเซอร์ของ SEVENONE ONLINE นะครับแล้วก็ทางทีมแข่งของผมเองด้วยนะครับด้านหลังก็จะมียางทั้งหมด3แบบนะครับ กับดิน3แบบเช่นเดียวกัน ซึ่งวันนี้นะครับที่ผมเอามาเนี่ยจะเป็นเบอร์ที่ผมใช้อยู่เองเป็นยางหลังนะครับขนาด 120/80 ขอบ 19 ซึ่งใส่กับรถ 450 cc นะครับ แต่ว่า 210 ก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับ โดยที่เดี๋ยวเริ่มจากตัวแรกก่อนนะครับ MX 53นะครับเห็นชัดไหม นะครับ นี่ครับ MX 53นะครับก็จะเป็น หน้าตาแบบนี้เขาจะมีเขียนไว้สำหรับใครที่ใช้ยางดันลอปนะครับก็จะเขียนไว้ด้านหน้า MX 53แล้วก็ตรงนี้จะเขียนว่า medium medium ก็คือดอกตัวนี้นะครับจะใช้สำหรับขี่สนามดินแข็งนะครับดินแข็งแล้วก็ดินที่มีความนุ่มๆซุยๆนิดหน่อยก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ผมก็ใช้เองอยู่สนามที่หนองจอกด้านหลังนะครับ หนองจอก SMX ก็จะเป็น พื้นดินแข็งนะครับแล้วก็บางทีรดน้ำเข้าไปก็จะมีความเป็นฟูๆขึ้นมาบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะมากสำหรับยางดินแข็งนะครับดูหน้ายางดอกเขาจะไม่สูงมากสำหรับดอกดินแข็งนะครับ ดอกจะไม่สูงแต่ว่าจะมีความกว้างก็จะมีเก็บดอกด้านซ้ายขวา สามารถเอียงรถได้เยอะนะครับสำหรับดอกยางที่เป็นดินแข็ง นะครับบางยี่ห้อบางรุ่นก็จะเขียนว่าเป็น hard นะครับบางรุ่นก็เป็น medium ใช้เป็นสนามดินแข็งได้สำหรับดอกยางแบบนี้นะครับตัวแรกผ่านไป แล้วก็ดอกยางแบบที่2ก็คือ ตัวนี้จะเป็นรหัส MX 34นะครับของดันลอป ซึ่งเป็นเบอร์ใหม่เมื่อก่อนนี้จะเป็น MX 3S แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น MX 33นะครับตอนนี้เป็น Dunlop MX 34แล้วนะครับนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับตัวนี้ก็จะเขียนข้างหน้าว่า soft นะครับ soft ก็คือนุ่ม ก็สำหรับพื้นสนามที่มีความนุ่มนะครับ สำหรับดอกยางแบบนี้นะครับจะมีความสูงกว่า MX 53สูงกว่าเอาไว้ตะกุยแล้วก็ด้านข้างก็จะมีความสูงกว่าแต่อาจจะดอกไม่ได้บานออกมาซ้ายขวาเยอะเท่ากับ MX 53นะครับเพราะว่าเน้นเป็นตะกุยทางที่มันดินนุ่ม สำหรับดอกยางตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับสนามที่เป็น มีความรดน้ำแล้วก็มีความลื่นนะครับ แต่ไม่ถึงกับเป็นโคลน เป็นบางจุดมีความแข็งบางจุดลื่นรดน้ำบ้าง ไม่รดน้ำบ้างครับ เป็นขี้โคลนได้แต่ยังไม่ถึงกับเป็นขี้โคลนแบบเละๆขนาดนั้นนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าดอก soft นะครับ ต่อมานะครับดอกสุดท้ายเลยที่ เพิ่งจะ เปิดตัวไปใหม่ๆล่าสุดเลย ที่ รายการ MXGP แล้วก็รายการ AMA Supercross แล้วก็ Motocross ใช้กันก็คือจะเป็นดอก MX 14 นะครับ MX 14 ก็คือจะเป็น รหัสเขาเขียนว่า mud กับ sand ก็คือตรงตัวเลยก็คือ mud ก็เป็นขี้โคลน sand ก็เป็นสนามทรายนะครับ เห็นไหมดอกยางจะเป็นแบบ ดอกตัก แล้วก็ตะกุยดีมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นดอกรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ผมเองก็ได้รับการสนับสนุนจาก Dunlop มา แล้วก็เตรียมไว้ใช้สนามสำหรับสนามทรายแล้วก็สนามโคลนนะครับ ตัวนี้ดีมากๆนะครับ นี่เลย เห็นไหมหน้าตาก็จะแบบโหสุดยอดมาก เน้นแบบตะกุยอย่างเดียวนะครับ นี่ก็เป็น 3 รูปแบบของยางนะครับ ที่ Dunlop ได้ ให้การสนับสนุนมาทำคลิปนะครับ ใครที่ สนใจนะครับ ยี่ห้อนี้อยากใช้แบบผมก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ มีตัวนี้จะเป็นขนาดของล้อหลังขอบ 19 จะมีขอบ 21 ล้อหน้า ขอบ 19 ล้อหลัง แล้วก็ถ้าเป็นขอบ 18 ของ Enduro เนี่ยก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเช็คในสต็อกให้ ส่วนใครที่ มียางอยู่แต่อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะครับ ก็ลองเอาไปดูว่าดอกยางของคุณเป็นแบบไหนเหมาะกับ สนามดินแข็งดินนุ่ม หรือว่าสนามที่เป็นขี้โคลนนะครับ วันนี้ก็นำมาฝากครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ